สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ตัวแทนนักเรียนขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลในการพัฒนาประเทศในอนาคต ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง
สองหนึ่งว้าว โอ้โหมีทั้งสายรุ้งมีทั้งพลุนะฮะสุดยอดนะสุดยอดมากๆเลยนะครับเจอครับกิจกรรมของเรานั้นผมดูน้องอะไรเอ่ย กับคุณดูที่อะไร ต่างๆ จะเป็นดูเลยที่อยาก ยอดไปเลยนะครับโอ้โหนักฟุตบอลทีมชาติของเรานะใช้การโดยทีมชาติเป็นผู้สามนะครับต้องมีแอร์โฮสเตสนะครับคุณครูบอม ผู้การตรงนี้หนึ่งสองสามนะครับรอบนี้นะ สี่แก้วเลยส่งและลำดับต่อไปนะครับโหมากๆเลยครับโอ้ ไทยนะครับนาทีสำคัญที่สุดนะครับ อ่านัก ดู โอ้โหใส่สีเขียวด้วย ใส่ตัวตุ๊กทุกวันเลยนะครับพอเสร็จปุ๊บที่จะดีโอ้โห อ่าเอาที่ครับจะดูจะดี
ถ้าเป็นชื่อใครนะครับ ให้ออกมานะครับ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ เด็กชายภูผาวี
มัน
ร่วมกันครับ เพื่อเป็นสักขีพยานครับ
หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล